สวัสดีคนดูไม่มีใครดูเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สิบสอง คนกับอีกสองนาทีที่เราจะต้องไปแล้วนะคะ จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ <laughs> แวะมาทักทายคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เป้อยู่หอมา โอ้ย หลายวันแล้ว น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ไม่ได้ออกไปไหนเลย จริงๆนะคะ นอกจากออกไปเอา Grab แค่นี้เองนะคะ ใช่ค่ะ สองนาทีก็มาค่ะ เพราะว่าเห็นคนเรียกร้องเยอะนะคะ ว่าอยากให้มาไลฟ์สักหนึ่งนาที สองนาทีก็ได้นะคะ ก็เลยอ่ามา <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเก็บห้องยังไม่เสร็จเลยนะคะ เก็บของยังไม่เสร็จ แต่ว่าต้องเสร็จภายในคืนนี้แล้วล่ะค่ะ อืม แต่ว่าก็เหลืออีกไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เก็บได้ สิบห้ากล่องค่ะ มีเสื้อผ้า ห้ามั้ง ใช่ไหม เสื้อผ้าห้า แล้วก็บริจาคไปสองนะคะ <laughs> คือตอนแรกอะก็ไม่คิดว่าของเรามันจะเยอะอะไรใช่ไหม แต่ว่าไปไปมามา อ้าว ตอนนี้กล่องไม่พอนะคะ ต้องการกล่องเพิ่มมากๆ สักกล่องหนึ่งน่าจะโอเค แต่ว่าก็จะพยายามยัดที่เหลือลงกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็ <laughs> ทุกคนเป็นไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อยสิ แต่ว่าการเก็บของนี่แบบเหนื่อยมากทุกคนปวดหลังด้วย เพราะว่าแบบก้มๆเงยๆนะคะ อืม วันแรกคือปวดหลังมาก แล้วก็วันที่สองก็คือปวดเท้าค่ะ เพราะว่ายืนนานมากแบบยืนเดินนู่นเดินนี่นะคะ ไม่ได้นั่งเลย วันนี้ก็เลยนั่งทั้งวันเลยค่ะ ยังไม่ได้เก็บของเลยนะคะ วันนี้ <laughs> จริงๆอยากทำคลิปเก็บของเหมือนกันค่ะ ถ่ายต้นคลิปไว้นะคะ แล้วก็พอแพนกล้องไปรอบๆห้องแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ ไม่ได้เลย ออกอากาศไม่ได้ <laughs> ก็เลย อ่า โละทิ้งไปนะคะ โครงการนี้ก็ทุกคนไม่ต้องเสียดายกันนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ดีนะคะ ทุกคน <laughs> ดูไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะ กับสภาพห้องแบบ อืม แต่ว่าแล้วก็เจอของแบบเขาเรียกอะไรแบบพวกของในความทรงจำอะทุกคน แบบเก็ตปะแบบของที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้แบบลืมไปแล้วเนี่ยว่าเคยมีแล้วก็เหมือนแบบเห็นของชิ้นนี้แล้วก็นึกถึงแบบเรื่องราวที่แบบเกี่ยวกับของชิ้นนั้นมาอะไรอย่างนี้นะคะก็ ก็เลยทำให้ ทิ้งของไปน้อยมาก แต่ก็ก็ไม่น้อยหรอกก็ทิ้งแบบ สองทิ้งไปสามสี่ถุงใหญ่ประมาณแบบถุงดำนะคะ ก็นั่นแหละ <laughs> ทิ้งยากทำใจยากมาก ที่แบบจะทิ้งของแต่ละชิ้นนะคะอืม ทิ้งแต่เก็บใช่ค่ะ <laughs> โกดังเก่าเนี่ยแบบ คือเหมือน เขาเรียกอะไรแบบดาราเกาหลีแบบ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนใครบอกก็ไม่รู้ว่าแบบดาราเกาหลีหรือดาราที่ไหนไม่รู้แบบเขามีโกดังไว้เก็บของขวัญแฟนคลับเลยนะหรือแบบมีโกดังไว้เก็บของโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออก็ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าของเราไม่ได้เยอะเป็นโกดังขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็มีห้องเก็บของสักห้องนึงก็ก็น่าจะดีแต่ว่าไม่มีหรอกค่ะ <laughs> โอเคทุกคน เที่ยงคืนสองนาทีแล้วนะคะ เที่ยงคืนสามนาทีเราจะไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ แล้วแบบเมื่อวานคือเก็บของใช่ไหม แล้วฝุ่นมันก็จะกระจุยกระจายใช่ไหมคะทุกคน แล้วเมื่อวานอ่ะเป้มัดผมจุกนี้ใช่ไหม แล้วมันจะมีไหลผมที่แบบว่าตั้งๆตั้งๆขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็พอไปส่องกระจกในห้องน้ำนะคะ <laughs> ฝุ่นเกาะไหลผม เต็มเลย เหมือนแบบ เหมือน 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 เหมือนไอ้ไหลผมเนี่ย มันมีขางอกออกมาค่ะทุกคน มีหลายขาด้วยนะคะ น่าอัศจรรย์มากๆเลย ไม่เคยเห็นฝุ่นเกาะเส้นผมเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงว่าเป้จะสำลักฝุ่นตายนะคะ เพราะว่าเป้ใส่หน้ากากอนามัยไว้นะคะ น่าจะช่วยได้บ้างแหละ โอเค ไปละ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ